ฝ่ายประชาชนซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ย ก็ถือว่าไม่ยอมแพ้แล้วก็เก่งเหมือนกัน ก็คือ เขามีโรงงานผลิตอาวุธเป็นของตัวเอง ไม่น่าเชื่อผมผมดูจาก ซี เอ็น เอ็น แล้วก็ช่องอัลจาซีราเนี่ยนะ พื้นที่ประมาณตึกแถวสองชั้นเนี่ยแล้วก็มีพวกเครื่องมือทางช็อปช่างอ่ะพวก ตัดเหล็กเชื่อมเหล็กอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าในโรงงานนี้ทำจรวดเองทำปืนใหญ่เองพื้นที่แค่ตึกแถวสองสองสองห้องจริงๆนะ แต่ทำแบบโอ้โหทรัพยากรในประเทศซีเรียนี่แทบไม่มีอะไรเหลือเลยเหลือแต่ซาก
อืม
แต่เขาเอาเขาอยู่ในสภาพที่ทรัพยากรจำกัดมากแล้วก็
อื ม
แล้วก็ทำประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วก็สู้กับรัฐบาลนะครับ ทีนี้ ก็ จะมาเชื่อมโยงว่าไอ้ไอ้กรณีของอย่างจรวดเนี่ยจรวดที่เขาทำเนี่ยยิงได้ไกลประมาณสิบกิโลเมตร ความยาวจรวดประมาณหนึ่งวานะครับทำจากแบบเหล็กธรรมดาเนี่ยตัดๆเนี่ยนะในซีเรีย ที่น่าที่น่าแปลกใจก็คือว่า เชื้อเพลิงของจรวดเนี่ยที่ยิงได้ไกลสิบกิโลเมตรเนี่ย ทำจากดินประสิว มาผสมกับน้ำตาลทราย
อืม
เขาเรียกว่าสูตรของ sugar rocket ก็คือจรวดน้ำตาล เอามากวนๆในกระทะให้เหลวๆเหมือนแตงเมแล้วก็ใส่เข้าไป นะครับ นั่นแหละใช้เป็นจรวดแล้วก็ได้ผลดีส่วน ไอ้ Hell Cannon นี่เขาใช้ถังแก๊สปิกนิกมาทำมาทำเป็นลูกกระสุนปืนใหญ่โอ้โหเห็นแล้วจะสู้รัฐบาลของเขาได้นะ
เออ
ทีนี้
เล่าให้ฟังเฉยๆนะครับเออเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับเออ
ก็ เดี๋ยววันนี้ก็จะมา อ่าก็ก็เล่าเล่าให้ฟัง
อืม
ก็เลยก็เลยจะเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะ เอ๊ะเขาทำยังไง ก็ลองเล่าให้ฟังว่าเขาทำยังไง
อืม
ก็คือ ก็พูดถึงว่า เอ่อไอ้ไอ้จริงๆอันนี้มันก็ไม่ถือกับเป็น ของร้ายแรงอะไรอ่ะมันก็เป็นดอกไม้ไฟอ่ะนะ อ่า ดังนั้นจริงๆก็ พูดได้แหละทางช่องเนี่ยมันก็เป็นความรู้เรื่อง ดอกไม้ไฟแบบซีเรีย
อืม อืมอืม
นะครับผมจะพูดอย่างรวดเร็วเลยไปแกะเอาก็เดี๋ยวกลัวคนเบื่อนะฮะใครนั่นไปแกะสูตรไปแกะทำเอาเอง
ครับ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  อืม
ก็ สูตรแรกนะครับสูตรตั้งเดิมหลายคนอาจจะเป็นแล้วขอเอามะพร้าวมาขายส่วนนิดนึงมะพร้าวมาขายส่วน
อืมอืม อืม
หนึ่งดินประสิว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ่าน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำมะถันผง สิบเปอร์เซ็นต์ นำทุกอย่างมาผสมกันบดให้ละเอียดที่สุด และถ้าเกิดว่าความความประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยอยู่ที่การบดเป็นหลักเลย บดให้ได้ระดับถึงขั้น air air float เนี่ย air float หมายความว่าเป็นฝุ่นลอยในอากาศได้เนี่ยจะจะมีประสิทธิภาพสูงมากเร็วมาก นะครับสูตรสองเป็นสีขาวนะครับดินประสิว
อืม
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำตาล สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอามาบดผสมกัน สูตรที่สามอันนี้คือทำควันสีผมเห็นพวก vivo เขาออกไปก็จะมีพลุควันสีเนี่ย ก็ก็อันนี้ก็ให้เป็นสูตรไปว่าไม่ต้องไปซื้อทำเองได้นะครับหนึ่งผงสีฝุ่นหรือผงสีอุตสาหกรรม สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ สองน้ำตาลแลคโตสนะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สามแมกนีเซียมคาร์บอเนต นะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ สี่เบกกิ้งโซดาหรือผงฟูทำขนมปัง สามเปอร์เซ็นต์
อืม
ห้าสารราดลำไย นะครับหรือที่ชื่อเคมีว่าโพแทสเซียมคลอเรต ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผสมผงทุกอย่างเข้าด้วยกันบรรจุลงภาชนะ ที่จะทำพุควันในกระบอก แกนทิชชู่ก็ได้อะไรก็ได้นะครับท่อ พี วี ซี ก็ได้ใช้จำนวนจุดก็ได้เป็นควันสีนะครับควันเยอะๆนะครับ
โอ้
ทีนี้มาพูดถึงวัตถุดิบนิดนึงนะครับ ดินประสิวเนี่ย เอ่อจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไปหาซื้อดินประสิวไม่ได้เนี่ยจริงๆแล้วก็คือปุ๋ยเคมีนะครับสูตร สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก นะครับสูตรสิบสามขีดศูนย์
อืม
สี่สิบหก คือดินประสิว เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกิโลหนึ่งผม
โอ้โห
หาได้อยู่ห้าสิบห้าบาท นะครับสอง สารลาดลำไยหรือโพแทสเซียมคลอเรตนะครับ แถวสวนลำไยเชียงใหม่เชียงใหม่มีขายเยอะนะครับก็ซื้อได้เขาบอกว่าถ้าไม่ใช่เขาเจ้าของสวนลำไยก็ไม่ขาย กิโลละประมาณร้อยกว่าบาท
อืม
นะครับผงถ่านคาร์บอนหรือ charcoal ใช้ได้หมดนะผงถ่านเครื่องกรองน้ำผงถ่านสำหรับผสมขนมเปียกปูนหรือจะเผาไม้แล้วตำถ่านเอานะครับตำอยู่ที่ความละเอียด แต่ประสิทธิภาพอยู่ตรงความละเอียดโซเดียมไบคาร์บอเนตก็คือผงฟูทำขนมปังนะครับกิโลละสามสิบห้าบาท น้ำตาลเล็กโตสกิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็คือน้ำตาลสำหรับทำขนมปังเช่นเดียวกันนะครับ
อืม
แมกนีเซียมคาร์บอเนตก็คือชอล์กกันลื่นสำหรับพวกเอ่อเล่นคาราเต้หรือนักปีนเขาที่ว่า
อ๋อ
เอ่อพอพอถูถูถูมือแล้วมันจะไม่ลื่นนะครับ
อืมอืม
ก็เอ่อ เป็นกิโลสองร้อยฮะแต่ว่าถ้าเป็นก้อนเนี่ยสี่สิบเจ็ดบาทก็เอาซื้อเป็นก้อนมาบดเอา แล้วก็ผงกำมะถันธรรมดาเลยกำมะถันเหลืองเหลืองเนี่ยที่ใช้
อืม
ไล่หนูไล่งูใช้ เอ่ออะไรอย่างเงี้ยได้ได้เป็นขอเป็นกำมะถัน ก็อันนี้ อย่างรวดเร็วนะครับ ในเรื่องในเรื่องเทคนิค ทีนี้
อืม
ขอ เรื่องอื่นๆเป็นเป็นเกร็ดความรู้บ้างแล้วก็เป็นแนวคิดบ้างนะครับที่จากที่ฟังแล้วครับ
ดีดีเป็นความรู้เป็นความรู้ดีมากครับอืมดีดีอืม
ครับ
อืม
จะผมจะขอเล่า ในหลายๆประเด็นอย่างรวดเร็วนิดนึงนะครับก็คือผม บอกเลยจะขอบอกว่าประเทศไอร์แลนด์เนี่ย ที่ได้ปกครองตัวเองเนี่ย โดยที่ประเทศอังกฤษยอมก็ต่อสู้กันมานานนะครับ ตอนที่เขารบนอกแบบเนี่ยเขาไม่ชนะนะครับ
อืม
เขาเอากองกำลังทหารจัดเป็นแถวเป็นแนวมาลบปะทะซึ่งหน้ากันไม่ชนะ
อืม
พอตอนหลังไอร์แลนด์เนี่ยเขาก็ ใช้ยุทธวิธีกองโจรนะครับวางระเบิดตูมตามตูมตามในลอนดอนอยู่หลายปีในที่สุดลอนดอนยอมยอมเซ็นสัญญา ให้ไอร์แลนด์ปกครองตัวเอง
อืมอืม
ครับจนถึงวันนี้นะครับอันนี้ไม่ได้ให้ไปทำนะครับเล่าให้ฟังเป็นข้อเท็จจริงครับ
<laughs>
ทีนี้ ผมจะพูดถึง เป็นเรื่องนะพูดถึงคุณเปรมครับพอดีพอดีได้ยินท่านนี้มาหลายคนละ ผมก็จะบอกว่าจริงๆอ่ะคุณเปรมเนี่ยมีคุณูปการนะครับเพราะว่า เอ่อ มันจะมี เอ่อในเรื่องของคัมภีร์หลุนอี่นะของจีนเนี่ย
อืม
ในคัมภีร์เนี่ย เป็นพิชัยยุทธพิชัยสงครามก่อนยุคสามก๊กประมาณสองร้อยปีบอกว่า สิ่งใดที่ข้าศึกปกป้อง สิ่งนั้นคือจุดอ่อนของข้าศึก เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย เขาปกป้องอะไร
อืม
เขาบอกว่าอย่าใช้ความรุนแรงอ๋อแปลว่ากลัวว่าเราจะใช้ความรุนแรง อย่าอย่าแตะหนึ่งหนึ่งสองอ๋อแปลว่าเขากลัวจุดหนึ่งสองถ้าไปแตะเป็นจุดอ่อน
อืมอืม ใช่ใช่ใช่
อย่าแตะเรื่องวัคซีนห้ามพูดเรื่องวัคซีนอ๋อแปลว่าเรื่องวัคซีนเนี่ย เป็นจุดอ่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเปรมเนี่ย
อืม
ก็ท่านมีคุณูปการ ที่ท่านพูดอะไรก็ขอให้เราฟัง
แนวร่วมมุมกลับแนวร่วมมุมกลับ
ฟัง ฟังมา ฟังให้ถูกด้านนะครับและท่านจะรู้เลยว่าฝ่ายความมั่นคงคิดอะไรอยู่แล้วจุดอ่อนอยู่ตรงไหน
เออ เออ
จุดเรื่องประเด็นถัดมาเรื่องถัดมานะครับ พระเจ้า เป็นนายของเทวดานะครับเพราะเทวดาเนี่ยพระเจ้าเนี่ยมีลูกน้องเป็นเทวดา นะครับในยุคหนึ่งเนี่ย วาติกันเนี่ย ยิ่งใหญ่มากอยู่เหนือกษัตริย์ทั้งปวงของยุโรป
อืม อืม
กษัตริย์ทั้งปวงจะต้องไปศิโรราบแล้วไปเคารพเนี่ยถ้าวาติกันไม่ยอมนี่ขึ้นเป็นกษัตริย์ไม่ได้
อืม อืม
ทุกประเทศในยุโรปเลย นะครับ แต่ วิทยาศาสตร์ชนะพระเจ้า นะครับ ที่ผมให้ข้อคิดไว้
อืม
วิทยาศาสตร์จะชนะพระเจ้าและพระเจ้าเป็นนายของเทวดาเพราะฉะนั้นวิทยาศาสตร์ชนะ วิทยาศาสตร์เมื่อ ประชาชนได้เข้าถึง ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ที่ที่ผม อยากจะเปิดตาในในแง่มุมนี้ให้กับกับเพื่อนๆเนี่ย แล้วจะค้นพบเองครับว่าพลังเนี่ยของประชาชนที่ ไม่ใช่สู้ด้วยมือเปล่านะครับแต่สู้ด้วยวิทยาศาสตร์ในทุกมิติไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะเรื่อง
อืม
ทหารเรื่องอาวุธนะ วิทยาศาสตร์ในทุกสาขาเนี่ยอย่างเข้มข้นเนี่ยชนะพระเจ้า นะครับ ทีนี้ ในในแง่ของ พูดถึงข่าวบ้าง เป็นเรื่องนะครับ มันมีข่าวมาเนี่ย แฮ็กข้อมูลสาธารณสุขสาธารณสุขฉีดวัคซีนเนี่ยสิบหกล้านรายมีชื่อมีที่อยู่มีเบอร์โทรมีทุกอย่างเลยรายละเอียดสิบหกล้านคนของประเทศไทย ที่ไปฉีดวัคซีนโดนแฮ็กข้อมูล
อืม
ขายบน deep web อยู่ ห้าร้อยดอลลาร์ครับ
เหรอ
แล้วไม่ทันไรมีข่าวไม่ข่าวแล้ว นะครับ อีกข่าวหนึ่งล่าสุด deep web ประกาศขาย หนึ่งพันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ก็คือข้อมูลจากบริษัทมือถือของไทย
โอ้
สามสิบล้านคน นี่มันครึ่งประเทศนะครับ ครึ่งประเทศ ทีนี้ ผมก็อยากจะฝากไว้นิดนึงว่า ท่านไหนเป็น ฝ่ายข่าวกรอง ไฟเย็นนะครับ
อืม
นะครับ
ครับ
ข้อยกไม่ยกก็ช่วยสนับสนุนหน่อย
อืมอืมอืมครับผม
คือสามสิบล้านชื่อเนี่ยนะมีที่อยู่มีเบอร์มีทุกอย่างเนี่ยนะ ตายแล้ว ชนาทิพย์ ศรีสุวรรณ
อืม
จะไปอยู่ไหนเนี่ย
เออ
ต่อไปนี้
อยู่ๆไม่หายตัวไปเว้ยไอ้เหี้ย
มันมันหนึ่งในสองคนมันต้องมีชื่ออยู่ในนี้
เออ
เออ ผมจะบอกว่า สิ่งที่ เป็นจิตวิทยาตัวหนึ่งที่อยู่ในหลักสูตรของความมั่นคงเนี่ย ก็คือเวลาที่เขาจะเล่นงาน ฝ่ายประชาธิปไตย เขา จะวิธีที่ได้ผลที่สุดที่ทำมาตลอดก็คือการเล่นงานเป้าหมายรายบุคคลอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เขา
อืม
training เลยนะ
อืมอืมอืม
training ในหลักสูตรแล้วก็ฝึกอบรมให้ให้
เห็น
กรมนให้อะไรต่างๆแบ่งพื้นที่เลย
ทำลายภายใน
เจาะจงเป้าหมายรายบุคคล
ทำลายภายในโดยข้อจะหา
เพราะสิ่งที่เขากลัวที่สุดคือ การตกเป็นเป้าหมายรายบุคคลเนี่ยคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด
อืม
นั่นหมายความว่า เทคนิคนี้ถ้าฝ่ายรัฐทำแล้วได้ผลฝ่ายประชาชนก็ทำได้เช่นกันสามสิบรายชื่อเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าใครมีความพร้อมและสนับสนุนช่วยสนับสนุนเนี่ย
ระดมฮะพี่น้อง
นะครับเป็นยุทธศาสตร์
เฮ้ยอยู่ๆประวิตรหายตัวไปนะหายไปไหนไม่รู้นะเออ
ครับ ต่อมานะครับเรื่องต่อมา
<laughs> พูดให้ฟังเฉยๆพูดให้ฟังเฉยๆนะครับ
พม่า พม่า สงสัยจะได้ประชาธิปไตยก่อนประเทศไทย
อืม
นะครับ รัฐบาลที่ตั้งขึ้นมาคู่ขนานกับพม่าเนี่ย เป็น อะไรที่ ต่อไปเนี่ยมันพอพม่าชนะเนี่ยนะ จะกลายเป็นพม่าโมเดล นะครับ รัฐบาลที่ตั้งขึ้นมาคู่ขนานเนี่ยในที่สุดก็จะได้รับการรับรองจากต่างประเทศวันนี้รัฐบาลคู่ขนานประกาศสงครามกับ
อืม
รัฐบาลทหารของพม่า
อืม
แล้วก็โจมตีทันทีโดยไม่แจ้งล่วงหน้า สี่ฐานใหญ่ของพม่านะครับถล่ม้ได้หมดชนะหมดทุกฐานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ
ผมก็เกรงว่า เรื่องนี้เนี่ยฝ่ายความมั่นคงจะเหนื่อยละเพราะว่า ทันทีที่ พม่าชนะเนี่ยนะ พม่ามันจะกลายเป็นโมเดลนะ เพราะเพราะโมเดลพม่าคืออะไร คนไปประท้วงก็ประท้วงสันติวิธีคุณยิงเขาตายสักแปดร้อยศพ
อืม
สุดท้ายก็จับอาวุธ นะครับแล้วผมบอกนะฮะว่า วันวันที่ประชาชนลุกขึ้นสู้เนี่ยโดยโดยเฉพาะผมอ่านสถานการณ์ของไทยเนี่ยนะ มันจะไม่มันมีบทเรียนมาหลายครั้งแล้วที่ตายฟรี ครั้งเนี้ยผมซาวเสียงจากหลายๆฝ่าย เขาไม่ตายไม่ยอมตายฟรี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดปรากฏการณ์ที่ว่า ประชาชนนะครับ จะเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อยู่ใกล้มือใกล้ตัวเนี่ย ให้กลายเป็น อาวุธที่สู้กับรัฐบาลในทุกรูปแบบ
อืม
ครับทุกอย่างที่อยู่ใกล้ตัวมันจะกลายเป็นอาวุธได้หมด
เห็นด้วย
นะครับ บางคนก็มีโดรนของเล่นอยู่ที่บ้านแล้วก็เขาอาจจะนี่ผมไม่ได้ยุให้ทำนะแต่ผม
พูดให้ฟังเฉยๆ
ไม่อยากให้ฝ่ายมั่นคงเนี่ย
พูดให้ฟังเฉยๆอืม
เออผมผม ผมก็อยากจะให้เจรจากันซะแก้รัฐธรรมนูญหรืออะไรตามข้อเรียกร้องเนี่ย
เออ
เพราะ ผมไม่อยากจะเห็นสงครามกลางเมืองผม ผมเชื่อว่าถ้าเกิดสงครามกลางเมืองอย่างซีเรียเนี่ยเขาประเมินกันมาแล้วว่าสุดท้ายเนี่ยเผด็จการเนี่ยก็จะแพ้แน่ๆเพราะเผด็จการก็ใกล้จะล่มแล้ว
อืม อืมอืม
พม่าก็ใกล้จะล่มแล้วของไทยเนี่ย
เพิ่งเริ่ม
คุณคุณทหารเนี่ย ทหารเนี่ยผมรู้ดี ข้างในของทหารเนี่ยอาวุธเนี่ยเน่ามากคอร์รัปชันกันซะจน
อืม
รถถังนี่ยัง รถถังรถ จี เอ็ม ซี ยังอายุตั้งแต่สมัยจอมพลปเลย
อืมอืม
คุณคุณไม่มีปัญญาซื้ออาวุธใหม่เลยรถถังคุณยังเป็นระบบโบราณมากเลย
อืม
ไปซื้อยูเครนมาก็เกราะแตกอีกอุตส่าห์ไปไล่ซื้ออะไหล่มาทั่วยุโรปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมบอกเลย แล้วคุณวิจัยพัฒนาอะไรคุณทำเองไม่เป็นสักอย่างคุณซื้ออย่างเดียวเลยเขามาเทรนให้คุณสามรอบสี่รอบ
อืม
คุณยังก็ยังใช้ไม่เป็นสุดท้ายให้เอกชนมามานั่งอยู่ใน กองบัญชาการเนี่ยมานั่งทำนู่นทำนี่ชี้นิ้วให้เขากดให้อะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
คุณทำเองไม่เป็นเลย
อืมอืมครับผม
ไปลบคุณก็ ไปลบคุณก็ให้ชาวบ้านมาเป็นอสชาวบ้านไปเป็นทหารพรานคุณก็ลบเองไม่เป็นเลยให้แมวให้มงไปลบให้คุณอีกเนี่ย
อืม อืมจริงจริงจริง
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงเวลาเนี่ยถ้าประชาชนเขาสู้เนี่ยสู้ด้วยใจเนี่ย โดรนของเล่นเขาก็ติด ติด ที เอ็น ที หนึ่งกิโลพุ่งใส่ได้ ประชาชนก็ทำได้นะโดนตัว สองพัน บาท เพราะฉะนั้นคุยกันดีกว่านะครับคุยกันดีกว่า อ่ะ
อืม
เดี๋ยวกินเวลามามากผมผมสรุปอีกนิดเดียวก็คือ
ครับครับ
คดีเรื่อง เอ่อการต่อสู้ตรงนี้ ผมผมก็จะบอกว่า เอ่อเราไม่ได้อยากจะใช้ความรุนแรงแต่ประชาชนมีสิทธิ์ป้องกันตัวนะครับนี่คือความชอบธรรม
อืม อืม
เรา ผมอยากให้ให้ทุกคนเนี่ยต้องส่งเสียงดังๆนะ เรื่อง เรื่องที่ประชาชนมีสิทธิ์ป้องกันตัว เพราะว่า มันมันมันเป็นสากลด้วยเรื่อง อาร์ ทู พี เนี่ยเป็นสากลแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้า มาถ้าเกิดเนี่ยการต่อสู้มันจะยกระดับยกเพดานขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเนี่ย สมมุติว่ามีการเผารถจีโน่ผมสมมุตินะไม่ได้ให้ไปทำนะย้ำย้ำหลายๆรอบเดี๋ยวไปใส่ร้ายสมมุติมีการเผารถจีโน่เนี่ย มันจะต้องเป็นการเผาที่คนแซ่ซ้องสรรเสริญเนี่ยเผาซะได้ก็ดีซื้อมาทำไมซื้อมาทำร้ายประชาชน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในมันจะต้องไม่ใช่มามาพูดว่าเป็นการใช้ความรุนแรงเพราะไอ้สิ่งนี้ว่า สิ่งนี้มันมันมีมาเพื่อทำร้ายคนอย่างเดียวเลยมันไม่ได้มีคุณประโยชน์ไม่ได้ใช้ดับเพลิงไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม อืม
อันนี้ เรื่องอื่นๆประเด็นปลีกย่อยของของเรื่องนี้ก็คือ การการที่จะ ลงไม้ลงมืออะไรก็ตามเนี่ยมันสัมพันธ์กับ กับความชอบธรรมและการยอมรับ นะครับถ้าเกิดว่าคุณไป โดนคอฝอเขา เขากระทืบเนี่ย พอคุณชกเขากลับเนี่ยเขาบอกว่าคุณทำผิดเขาเป็นเจ้าหน้าที่คุณไม่มีสิทธิ์ชกเขากลับ แต่แต่ถ้าประชาชนเขาบอกว่า ดีดีดีเอามันซะมั่งอย่าปล่อยให้มันกระทืบฝ่ายเดียว ถ้าเมื่อไหร่เสียงของประชาชน เสียงดังๆเนี่ยไม่ใช่สันติอหิงสาแล้วนะ
อืมอืม
เราไม่อยู่ในโหมดแล้วแต่เราเราก็ไม่ได้บอกเราจะใช้ความรุนแรงแต่เรามีสิทธิ์ป้องกันตัวโดยสมควรแก่เหตุ ถ้าเขาจะมาทำร้ายเราถึงชีวิต เราก็มีสิทธิ์ป้องกันตัวถึงชีวิตได้
อืม
แต่ถ้าเขาจะมาทำร้ายเราแค่กระทืบเราก็มีสิทธิ์จะชกกลับได้ก็
อืมอืมอืม
ให้มันสมควรแก่เหตุ
อืม
งั้นผมบอกเลยอันเนี้ยไอ้น้องๆเนี่ย คือน้องๆเนี่ยนะผมเห็นเนี่ยผมก็ ไม่มีช่องทางจะสื่อสารนะแต่ผมอยากจะบอกนะ
เอาช่องทางนี่แหละเด็กๆฟังกันเยอะอืม
อย่างข้อเดี๋ยว อย่างอย่างข้อข้อกฎหมายเนี่ย นอกเครื่องแบบเนี่ย บุกเข้าไปถึงบ้านเนี่ย โดยไม่มีหมายศาลเนี่ย คุณมีปืนนี่คุณยิงเขาได้เลยนะคุณไม่ผิดนะรู้ไหมตามกฎหมายอ่ะ ยิงแล้วเสร็จเอามีดมาเช็ดเช็ดลายนิ้วมือใส่ในมือไว้เนี่ยบอกว่ามีอาวุธมาเนี่ยคุณไม่ผิดเลยนะคุณบอกคุณไม่รู้นะว่านี่เป็นเจ้าหน้าที่คุณไม่รู้ว่าเขาจะมาจับกลุ่มหมายศาลก็ไม่มีผมนึกว่าเป็นโจร คุณยิงเขาได้ยิงตายเลยนะว่านอกเครื่องแบบอย่าทำนะอย่าหาทำนะเตือนนะเขา
อืม เออ
ต่อไปนี้น้องๆเขาสวนได้นะเขาไม่ไม่ผิดกฎหมายนะอย่างมากคุณก็แกล้ง
อืม
คุณก็แกล้งเขาให้เขาติดคุกติดตารางไม่ให้ประกันตัวแต่จริงๆสุดท้ายนะข้อกฎหมายเนี่ยน้องก็ชนะนะจะบอกให้
ครับครับครับอืมอ่ะสรุปได้ละอืมนะกินเวลามาใช้เวลามานานละอืม
ก็ สรุปสุดท้ายก็ ผมมันมันเหมือน มันเหมือนมันมีเสียงเรียกร้องก็คือ ก็คืออยากได้ อยากได้อะไรที่มันมีประสิทธิภาพสูงหน่อย
อืม
นะครับผมก็เลย พิจารณาดูแล้วเนี่ยล่าสุดมีข่าวฟังได้ได้ข้อมูลมาบอกเอ้ยคอฝอก็มี มาวันนี้เขาเมื่อวานวันนี้คอฝอมาปาไปบอมใส่ผู้ชุมนุม อ๋อคอฝอก็ใช้อย่างนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยบางอย่างที่มันประสิทธิภาพสูงหน่อยเนี่ยผมผมจะไม่ไม่ไม่พูดสูตรผ่านช่องนะผมจะฝากไว้หลังไมค์
อืม อืม ได้